พระสารีบุตรเกิดในครอบครัวพราหมณ์ที่หมู่บ้านนานกะ แคว้นมคธ บิดาชื่อวังคันตะ มารดาชื่อสารี ท่านจึงได้ชื่อว่าสารีบุตร ซึ่งหมายถึงบุตรของนางสารี ชื่อเดิมของท่านคือ อุปติสสะท่านเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่มั่งคั่ง และได้รับการศึกษาอย่างดีจากครอบครัวพราหมณ์ ขณะที่ท่านกำลังเดินทางไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนชื่อโกลิตะ พระโมคคัลลานะในภายหลัง ท่านได้พบ ซึ่งกำลังบิณฑบาต ท่านประทับใจในความสงบและสำรวมของ จึงถามถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า กล่าวคาถาสั้นๆว่าเยธัมมาเหตปภวา ท่านได้บรรลุโสดาปัตติผลทันทีที่ได้ฟัง หลังจากฟังคำสอนจากท่านและโกลิตตัดสินใจบวชในพระพุทธศาสนา โดยไปขอบวชกับพระพุทธเจ้า ณ เวฬุวันมหาวิหาร พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ทั้งสองท่าน และท่านได้รับชื่อใหม่ว่าสารีบุตร หลังจากบวชได้ สิบห้า วัน พระสารีบุตรได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าเรื่องเวทนาปริคคหสูตร และบรรลุอรหัตผลในขณะที่กำลังนั่งถวายงานพัดพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงแต่งตั้งพระสารีบุตรเป็นพระอัครสาวกฝ่ายขวา เลิศด้านปัญญา และพระโมคคัลลานะเป็นพระอัครสาวกฝ่ายซ้ายเลิศด้านฤทธิ์ ทั้งสองท่านช่วยพระพุทธเจ้าเผยแผ่พระธรรมอย่างแข็งขัน พระสารีบุตรเป็นผู้สอนธรรมที่มีชื่อเสียง ท่านสามารถอธิบายธรรมได้อย่างลึกซึ้งและชัดเจน ท่านมักสอนเรื่องการเจริญสติปัฏฐานและมักมีองค์แปด พระสารีบุตรกลับไปเยี่ยมมารดาที่บ้านเกิด แม้มารดาของท่านจะไม่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ท่านก็แสดงธรรมจนมารดาบรรลุโสดาปัตติผล ก่อนปรินิพพาน พระสารีบุตรได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดอีกครั้ง และรู้ตัวว่าท่านจะปรินิพพานในไม่ช้า ท่านได้แสดงธรรมแก่ผู้ที่มาเยี่ยมเยียน และปรินิพพานอย่างสงบในห้องที่ท่านเกิด